แบตจะหมดแล้ว ชิม เดี๋ยว เราต้องใช้ทั้งเดือนไงก็ใช่ดียาสระผมยังไม่ได้ใช้แต่ดมกลิ่นให้ได้ กลิ่นยากลิ่นแบบ นั้นแบบว่าเหมือนกลิ่นแบบไม่มีในท้องตลาดให้เราอยากให้ดูเครื่องคั้นน้ำผลละไม้ 1.2 ลิตรเป็นลักษณะนี้ ดิ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะ ให้ดูด้านหน้า ใช้แล้วถามว่าประทับใจไหม เครื่องยังแบบว่าลักษณะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนการใช้งานในบ้านอะคือแบบว่าถ้าพูดตรงๆก็คือไม่แรงมากถามไม่แรงมากนี่คือยังไงคือปั่นอะไรได้ทุกอย่างแต่ว่าเครื่องมันยังไม่สะใจเราอะเข้าใจปะคือนะเราเป็นช่างไงเราจะเห็นแบบสว่านอะไรที่มันเป็นของดีๆราคาหลายๆพันอะเข้าใจปะแบบราคาแพงอะทีนี้มันจะเหมือนหมุนว่า แบบมันจะแรงอะเข้าใจปะอุปกรณ์พวกนี้มันจะแรงมากทีนี้เรามาเทียบกับพวกนี้เราก็เลยรู้สึกเอ้ยมันเบาไปปะวะอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ก็ไม่ได้เบามากถามว่าครีมลาวองเต้ดีไหมไอ้เนี่ยนะมันเหมือนครีม cleansing ใช่ไหมเอาไว้น้ำนมอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่แพ้ใช่ปะแต่ถามว่ากลิ่นมันยังไม่แน่ใจว่าจะแพ้หรือเปล่านะคือมันยังแบบไม่แน่ใจอ่ะมันมีกลิ่นไงใช่ปะถึงบอกว่าจะใช้กับเด็กก็เหอะนะแต่มันยังมีกลิ่นนะ ใช่ปะ แต่มันคือความสุขของเราที่ชอบอาบน้ำนี่ดูให้ดูฉันจะแยกส่วนให้ดูนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะหมดแล้วไงแบตอ่ะเนี่ยมันคือถ้าเธอไม่เอาขึ้นอย่างนี้นะมันจะไม่ทำงานเลยโอ้เราต้องเอาลงอย่างนี้ใช่ปะแล้วเธอก็เอาแล้ววิธีแยกใช่ปะฉันลองใช้แหละใช่ปะแล้วก็ถอดมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยทำไมถึงเราโฆษณาสินค้าถึงไม่พูดวะแบบในเมื่อแบบของชิ้นหนึ่งมันมีค่ามากอะเนี่ยอันนี้ก็คือแยกออกมาเป็นกากแต่ข้อเสียคือกากมันมาติดข้างบนอะแล้วมันก็เหมือนว่าลงอะมันเหมือนมันกระเด็นนะก็อย่างเงี้ย แล้วมันก็เหวี่ยงออกจากศูนย์กลางเข้าใจปะ แหมรู้ดีนะ <laughs> แน่นแน่น แน่นมากฟิสิกส์กูแน่นมากจริงเหรอไม่จริงหรอกแน่นเรื่องจุฬามนะเฟ้ยนี่คือใบมีด เนี่ยแล้วมันเหมือนว่า มันเหวี่ยงออกมาคือเรากดมันแล้วมันก็มาโดนใบมีดตรงนี้ เสร็จปะมันก็คือใบมีดที่แบบเผยอขึ้นมาเป็นฟันปลาไม่ได้มันไม่ได้แบบ นี่นะไม่ใช่นะ คือมันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็ต้องถอดตรงนี้ออกมาตัวเครื่องก็จะเป็นแบบว่าตัวหมุนเฉยๆแกนหมุนนะแล้วมึงจะให้ทำไงให้หมุนก็ใช่ไง กูถีบเลย <laughs> แล้วก็ประกอบเข้าไปแบบเนี้ย เนี่ย ฮะ แล้วก็อันนี้วางอันนี้วาง เดี๋ยวก็ไม่ต้องตัดนาน